โฉมใหม่ถ้ำเขาบินท่องเที่ยวอย่างมีศิลปะ ถ้ำเขาบินตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวทั่วโลกเข้าไปเที่ยวชมความงามหินงอกหินย้อยสวยงามตามธรรมชาติด้วยสถานการณ์โควิด -19 ช่วง 3 ปีที่ผ่านมาทำให้การท่องเที่ยวซบเซาลงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นงลักษณ์เพิ่มชาติคณบดีคณะวิทยาการจัดการอาจารย์ดร.ทัศนีย์ นาคเสนีประธานสาขาวิชาการท่องเที่ยวและการบริการคณะวิทยาการจัดการผู้ช่วยศาสตราจารย์สุนิสา โพพรหมประธานสาขาวิชานิเทศศาสตร์และนวัตกรรมสื่อและคณะอาจารย์จากสาขาวิชาต่างๆร่วมกับภาคีเครือข่ายค้นหารูปแบบการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวถ้ำเขาบินร่วมกับเทศบาลตำบลหินกองจึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวถ้ำ Cave and Craft in Forest ขึ้นระหว่างวันที่ 11-12 มีนาคมที่ผ่านมาโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เชิดชัย ธุระแพงรองอธิการบดีฝ่ายบริการพื้นฐานมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเป็นประธานเปิดผู้ช่วยศาสตราจารย์ระพีพันธ์กองตูมรองอธิการบดีนายอรรถพลพระลักษณ์นายกเทศมนตรีตำบลหินกองพร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหินกองคณาจารย์และนักศึกษาร่วมในพิธีเปิด ภายในงานมีกิจกรรม DIY 5 ฐานความรู้โดยปราชญ์ชุมชน ฐานที่ 1 การทำว่าวไทยที่มีมาแต่สมัยโบราณ สาธิตทำ DIY ว่าวจุฬามือถือตัวเล็ก ให้เด็กได้ใช้จินตนาการระบายสีบนตัวว่าวด้วยตนเอง สามารถนำไปวิ่งเล่นว่าวได้เป็นการฝึกสมาธิ เป็นการอนุรักษ์การละเล่นว่าวไทยโบราณ เพื่อห่างไกลยาเสพติด ติดเกมหรือโทรศัพท์มือถือ อย่างให้เด็กได้วิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน ฐานที่ 2 การทำพวงมโหตรฐานที่ 3 การสานปลาตะเพียน ฐานที่ 4 การวาดรูป ฐานที่ 5 การพับจับจีบใบตอง นักท่องเที่ยวสามารถมาร่วมสนุกไปกับกิจกรรมได้ฟรี การออกบูธของกลุ่มเกษตรกรและภาคีเครือข่าย นำพืชผักผลไม้ สินค้า น้ำผลไม้น้ำสมุนไพร อาหารแปรรูปจากท้องถิ่นตามฤดูกาล ผลิตภัณฑ์ของฝากของที่ระลึกจากชุมชนมาจำหน่าย เกษตรกรปลูกเอง ผลิตเอง มุ่งเน้นเป็นธรรมชาติ งดใช้กล่องโฟม เพื่อร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผู้ช่วยศาสตราจารย์นงลักษณ์เพิ่มชาติ คณบดีคณะวิทยาการจัดการกล่าวว่า โครงการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของยุวชนอาสาสร้างชาติ ของคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ได้งบประมาณมาจากสปอว บูรณาการ 6 สาขาวิชาคณะ ตั้งแต่การจัดการทั่วไป การตลาด นิเทศศาสตร์ การบัญชี การท่องเที่ยวและการบริการ และดิจิทัล แต่ละส่วนบูรณาการกัน นักศึกษาจะเป็นผู้ดำเนินการโครงการจะมีนักศึกษา 12 คนจาก 6 สาขาวิชา เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีที่แล้ว มีการสำรวจพื้นที่ ทำแผนที่เดิน ทำคอนเทนต์ ทำส่วนของเส้นทางการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวในยุคปัจจุบัน และคิดต้นทุนการมาเที่ยวถ้ำเชื่อมโยงกับสถานที่อื่นในอำเภอจอมบึงและอำเภอเมืองใกล้เคียง มีที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้าง และมีต้นทุนใช้เท่าไหร่บ้าง โครงการส่งเสริมท่องเที่ยว Cave and Craft in Forest เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยยกระดับบริหารจัดการถ้ำเขาบิน ซึ่งเป็นอัตลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรี จะได้อยู่กับ top five ของประเทศ
การจัดโครงการครั้งนี้อะค่ะ
ค่ะก็ โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว Cave and Craft in Forest เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการยุวชนอาสาสร้างชาติของคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงค่ะซึ่งเราได้งบประมาณมาจากสปอว.นะก็เป็นโครงการที่มีการบูรณาการกันในส่วนของทั้ง 6 สาขาวิชาของคณะเราค่ะก็คือตั้งแต่การจัดการทั่วไปการตลาดนิเทศศาสตร์นะคะแล้วก็บัญชีนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการท่องเที่ยวและการบริการแล้วก็สุดท้ายก็คือในส่วนของดิจิทัลนะซึ่งในแต่ละส่วนเนี่ยเราก็จะมีการ บูรณาการกันแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือนักศึกษาเนี่ยจะเป็น คนดำเนินการทั้งหมดนะซึ่งในโครงการของเราเนี่ยจะมีนักศึกษาทั้งหมดก็คือ12 คน 12 คนนี้ก็มาจาก 6 สาขาวิชานะก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือประมาณกันยายน
ถ้ำเขาบิน ถ้ำที่มีความงดงาม แบ่งพื้นที่รวมทั้งหมด 8 ห้องโถง ความสวยงามมีความแตกต่างกันระหว่างหินงอก หินย้อย ที่มีรูปทรงลักษณะแปลกตา ถ้ำมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 272 เมตร ปากถ้ำสูงจากพื้นดินประมาณ 5-10 เมตร เนื้อที่ในถ้ำ 5 ไร่เศษ จะมีทางแยกเป็น 2 ทาง ก้นถ้ำมีความลึก 300 เมตร ขวามือเป็นทางอ้อมตามลักษณะโครงสร้างของสันเขาเข้าสู่ก้นถ้ำลึกประมาณ 200 เมตร ภายในถ้ำประดับไฟทำให้เห็นความงดงามของหินงอกหินย้อยได้อย่างชัดเจน มี 8 ห้องใหญ่ ได้แก่ โถงอาคันตุกะ ศิวสถาน ฐานอโนดาต สกุลชาติคูหา เทวสภาสโมสรสถาน กินนอนทัศนา หรือกินนรีทัศนา พฤกษาหิมพานต์ และอุทยานถวยเทพด้วยความงดงามดุจเมืองสวรรค์ที่ถูกกล่าวขานปากต่อปาก ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดราชบุรี และยังติดอันดับของประเทศด้วย นักท่องเที่ยวที่สนใจสามารถเข้าเที่ยวชมได้ทุกวัน โดยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เทศบาลตำบลหินกอง โทรศัพท์หมายเลข 032 240 261 โทรสาร 032 240 262 หรือที่อีเมล saraban@hinkong.rb.go.th ค่ะ